สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิถาจันตุ้ม ตัวแทนจากกลุ่มโปรแกรมมัลติมีเดีย วันนี้จะมานำเสนอหน่วยที่ เจ็ด การนำภาพมาประกอบวิดีโอ สาระสำคัญ ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับไฟล์วิดีโอ การสร้างโปรเจกต์นำมานำภาพมาประกอบ การนำเข้ารูปภาพ การนำภาพมาใช้งาน การกำหนดค่าไทม์ไลน์ การกำหนดระยะเวลาในการแสดงภาพ การเล่นวิดีโอ การย่อขยายขนาดของภาพ การใส่เอฟเฟกต์ และการกำหนดรายละเอียดของเอฟเฟกต์ หนึ่ง ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับไฟล์วิดีโอ ก่อนที่จะนำภาพมาประกอบเป็นวิดีโอ ควรเรียนรู้เกี่ยวกับไฟล์วิดีโอว่า ไฟล์วิดีโอที่ใช้ในปัจจุบันมีรูปแบบที่หลากหลาย แต่มีคุณสมบัติและหลักการการทำงานของไฟล์วิดีโอจะเป็นสากลเหมือนกันหมด ดังนั้นในหน่วยการเรียนนี้จะศึกษาเกี่ยวกับไฟล์วิดีโอที่ใช้งานในปัจจุบัน และคุณสมบัติต่างๆที่ควรเรียนรู้ ระบบสัญญาณภาพวิดีโอ ในปัจจุบันนิยมใช้ระบบวิดีโอสี่ระบบดังนี้ ระบบ พอล ระบบ เอ็น ที เอส ซี ระบบ ซีแคม ระบบ เอช ดี คุณสมบัติของไฟล์วิดีโอ หนึ่ง Frame Rate คือความเร็วในการแสดงภาพเคลื่อนไหวต่อหนึ่งหน่วยเวลา สอง Time Base คือการแบ่งของเวลาในการตัดต่อออกเป็นส่วนๆในหนึ่งวินาที สาม Data Rate คืออัตราการส่งข้อมูลเพื่อแสดงผลภาพเคลื่อนไหว สี่ Frame Size คือขนาดของเฟรม เป็นขนาดความยาวในแนวนอนกับแนวตั้งของเฟรม ก่อนที่จะเรียนรู้ในหน่วยการเรียนนี้ ให้เตรียมรูปภาพที่มีขนาดเท่ากันหรือใกล้เคียงกัน จะได้สวยงามและไม่ต้องปรับขนาดใหม่ ในที่นี้ให้เตรียมรูปภาพจำนวน แปด รูป สอง การสร้างโปรเจกต์นำมานำภาพมาประกอบ การสร้างโปรเจกต์นำภาพประกอบ มีวิธีปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง เข้าโปรแกรม Adobe Premiere Pro สอง คลิกที่ New Project สาม ปรากฏกรอบ New Project กำหนดชื่อตามต้องการ ในที่นี้กำหนดชื่อ Flower สี่ คลิกที่ Browse เพื่อเลือกโฟลเดอร์ที่ใช้เก็บชิ้นงานตรงช่อง Location คลิกที่ชื่อโฟลเดอร์ที่ต้องการ ในที่นี้คือ Flower เสร็จแล้วคลิกที่ Select Folder เมื่อกำหนดชื่อ Name และแหล่งเก็บงาน Location เสร็จแล้วให้คลิกปุ่มโอเค ปรากฏหน้าต่างของโปรแกรม Adobe Premiere Pro การสร้าง Sequence การสร้าง Sequence มีวิธีปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง คลิกที่เมนูไฟล์ New Sequence หรือกดแป้น Control N สอง กำหนดค่า Sequence ในที่นี้เลือก เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ยี่สิบห้า และกำหนดชื่อในช่อง Sequence Name ในที่นี้กำหนดชื่อ Sequence ศูนย์หนึ่ง เสร็จแล้วคลิกโอเค ปรากฏหน้าต่างโปรแกรมหลังจากที่ได้กำหนดค่า Sequence เรียบร้อย สาม การนำเข้ารูปภาพ การนำเข้ารูปภาพเพื่อจัดทำเป็นวิดีโอ มีวิธีปฏิบัติดังนี้ คลิกเมาส์ข้างขวาบริเวณส่วนของ Project Flower คลิกที่ Import เลือกไฟล์รูปภาพที่มีการต้องการจากแหล่งเก็บข้อมูลในที่นี้เลือกรูปภาพทั้งหมด แปด ภาพ เสร็จแล้วคลิกปุ่ม Open เมื่อสร้างโปรเจกต์แล้วจะมีโฟลเดอร์ Adobe Premiere Pro Auto Save ซึ่งเป็นการบันทึกอัตโนมัติและไฟล์ที่เป็นงาน Adobe Premiere Pro ไฟล์รูปภาพจะปรากฏในส่วนของ Project Flower จัดเรียงรูปแบบของรูปภาพได้ ในกรณีนี้ในรูปแบบของ List View ในกรณีที่เป็นรูปแบบ Icon View จะแสดงรูปภาพด้วย สี่ การนำภาพมาใช้งาน การนำภาพมาใช้งานมีวิธีปฏิบัติดังนี้ ส่วนของไทม์ไลน์จะว่างเปล่า โดยจะแยกออกเป็นสองส่วนคือ B หมายถึงส่วนที่เป็นรูปภาพหรือวิดีโอ และ A หมายถึงส่วนที่เป็นเสียง เลือกรูปภาพที่ต้องการ แล้วลากไปวางไว้ในไทม์ไลน์ส่วนของ V ปรากฏภาพในส่วนของไทม์ไลน์และโปรแกรม Sequence ขยายส่วนของช่วงเฟรมเพื่อให้สะดวกในการทำงาน ปรากฏดังภาพ การกำหนดค่าไทม์ไลน์ การกำหนดค่าไทม์ไลน์มีวิธีปฏิบัติดังนี้ คลิกที่เมนู Edit Preference Timeline ปรากฏหน้าต่าง Preference ให้กำหนดรายละเอียดต่างๆ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มโอเค การกำหนดระยะเวลาในการแสดงภาพ การกำหนดระยะเวลาในการแสดงภาพ นอกจากจะกำหนด Preference ในส่วนของ Still Image Default Duration แล้ว สามารถเลื่อนเมาส์ไปวางที่ด้านขวาสุดของภาพ แล้วคลิกเมาส์ค้างไว้ ย่อหรือขยายระยะของการแสดงภาพได้ เจ็ด การเล่นวิดีโอ การเล่นวิดีโอเพื่อแสดงภาพนำมาใช้มีวิธีปฏิบัติดังนี้ คลิกที่ปุ่ม Play คลิกที่ปุ่ม Stop เพื่อหยุดการเล่น แปด การย่อขยายขนาดของภาพ การย่อขยายขนาดของภาพมีวิธีด้วยกันดังนี้ วิธีที่หนึ่ง มีวิธีปฏิบัติดังนี้ เลื่อนตำแหน่งดูไฟล์ภาพที่ต้องการ ดับเบิลคลิกที่บริเวณภาพจะปรากฏจุดโดยรอบ เลื่อนเมาส์ไปวางจุดของมุมใดมุมหนึ่ง คลิกเมาส์ค้างไว้แล้วลากให้พอดีกับพื้นงาน ปรากฏดังภาพ วิธีที่สอง มีวิธีปฏิบัติดังนี้ เลื่อน Playhead ให้ตรงกับจุดของภาพที่ต้องการ คลิกเมาส์ข้างขวาบริเวณภาพที่ต้องการ คลิกที่ Scale to Frame Size ภาพที่ภาพจะขยายพอดีกับพื้นงาน สิ่งที่ต้องระวังคือ ถ้าใช้สองวิธีนี้ ภาพบางส่วนอาจหายไปได้ เก้า การใส่เอฟเฟกต์ การใส่เอฟเฟกต์ให้กับภาพมีวิธีปฏิบัติดังนี้ คลิกที่ Windows คลิกที่ Effect ปรากฏชื่อ Panel Effect คลิกที่ Effect ที่ต้องการ ในที่นี้เลือก Video Transition เพื่อให้แสดงเอฟเฟกต์ เพื่อให้แสดงเอฟเฟกต์ขณะ ที่เปลี่ยนภาพแต่ละภาพ ปรากฏรูปแบบของวิดีโอ Transition ให้เลือกในที่นี้เลือกแบบสไลด์ เลือกรูปแบบสไลด์แบบ Push คลิกเมาส์ค้างไว้แล้วเลือกมาวาง ภาพที่ หนึ่ง กับภาพที่ สอง ปรากฏดังภาพ คลิกที่รูปแบบสไลด์ ปรากฏรูปแบบของวิดีโอ Transition ของรูปแบบสไลด์และอีกหลายรูปแบบ เลือกรูปแบบที่ต้องการให้ครบทุกภาพ กดปุ่ม Play เพื่อดูวิดีโอ เมื่อเสร็จแล้วให้คลิกที่บริเวณด้านขวาของ Panel Effect คลิกที่ Close Panel เพื่อปิดกรอบ Panel สิบ การกำหนดรายละเอียดของ Effect มีวิธีปฏิบัติดังนี้ ปรับขยายความกว้างของ Panel ได้ด้วยการเลื่อนเมาส์ไปวางที่บริเวณเส้นขอบ แล้วคลิกเมาส์เพื่อลากให้ลดหรือขยายความกว้างของ Panel ให้พอดีตามต้องการ คลิกที่ Effect ตามต้องการ ปรากฏรายละเอียดให้กำหนดหรือปรับแต่งได้ในส่วนของ Effect Control เช่น ปรับระยะเวลาของ Effect ได้ในส่วนของ Duration ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ